สวัสดีครับทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านเกาะ ตำบลผักแพว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ บ้านเกาะห่างจากโตอำเภอกันทรารมย์ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร โดยใช้ถนนทางหลวงชนบท เส้นอำเภอกันทรารมย์ไปอำเภอน้ำเกลี้ยง และถนนเส้นนี้สิวิ่งผ่านวัดบ้านจาน ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งสามารถไปกราบไหว้ขอพร หลวงปู่หมุน ทิตะสีโร แห่งวัดบ้านจาน ได้นำครับ บ้านเกาะเป็นชุมชนที่เก่าแก่อีกชุมชนหนึ่งของอำเภอกันทรารมย์ มีสองหมู่คือบ้านเกาะหมู่หก มีประชากรอยู่ สี่ร้อยสามสิบห้า คน และมีครัวเรือนอยู่ หนึ่งร้อยสิบเก้า คน กับบ้านเกาะหมู่สิบแปด มีประชากรอยู่ ห้าร้อยสามสิบห้า คน มีครัวเรือนอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือน รวมสองหมู่มีประชากรอยู่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ คน และมีครัวเรือน สองร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน และบ้านเกาะมีวัดแห่งหนึ่งครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนบ้านเกาะ นั่นคือวัดบ้านเกาะ และมีโรงเรียนประถมศึกษาอยู่แห่งหนึ่ง คือโรงเรียนบ้านเกาะ ชุมชนบ้านเกาะเป็นชุมชนที่ตั้งบ้านเรือนอยู่สองฝั่งถนน คือถนนเส้นหลัก ถนนลาดยางตามภาพที่ท่านเห็น ประชากรส่วนใหญ่ของบ้านเกาะประกอบอาชีพเกษตรกรรม คือปลูกข้าวในฤดูกาลทำนาและรับจ้าง บางคนไปทำมาค้าขาย ไปทำงานต่างจังหวัด ผมนำภาพบรรยากาศและความสวยงามของชุมชนบ้านเกาะมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่เกิดอยู่บ้านเกาะ แต่ไปทำงานอยู่ต่างถิ่น ไปทำงานต่างจังหวัด ไปทำมาค้าขายอยู่กรุงเทพมหานคร บ่มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมบ้าน ได้เห็นภาพนี้ สิได้ระลึกนึกถึงชุมชนบ้านเกิดเมืองนอนตนเอง ที่นี่บ้านเกาะครับ